เกาหลีเหนือกำลังจะจัดการแข่งขันทำอาหารจากเนื้อสุนัขทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นมา กรุงเปียงยาง เมืองหลวงของเกาหลีเหนือ จะกลายเป็นเวทีสำคัญสำหรับการแข่งขันทำอาหารที่ไม่เหมือนใคร เชฟจากทั่วประเทศกว่า 200 คน เตรียมเข้าร่วมการประกวดฝีมือการทำอาหารจากเนื้อสุนัข ซึ่งถือเป็นวัตถุดิบที่มีความหมายเชิงวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งในประเทศนี้ การแข่งขันจะจัดขึ้นที่อาคารอาหารบนถนนระโยมยอง ในกรุงเปียงยาง เป็นเวลา 4 วันเต็ม โดยเนื้อสุนัข ซึ่งทางการเรียกว่า เนื้อหวาน ถือเป็นแหล่งพลังงานแบบดั้งเดิมของฤดูร้อน ตามความเชื่อท้องถิ่นที่ว่า การกินซุปเนื้อสุนัขจะช่วยเพิ่มพลังและเสริมความแข็งแรงให้ร่างกายช่วงหน้าร้อน ในปี 2022 เกาหลีเหนือได้ยกระดับซุปเนื้อสุนัขให้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ระดับภูมิภาค ยืนยันว่าจานนี้ไม่ใช่แค่เมนูอาหาร แต่คือส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่ควรภาคภูมิใจ แต่การแข่งขันนี้ไม่ได้เป็นเพียงเวทีโชว์ฝีมือของเชฟเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นหนึ่งในความพยายามของรัฐบาลเกาหลีเหนือ ในการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ โดยเฉพาะวิกฤตการขาดแคลนอาหารที่รุนแรงยาวนาน พร้อมปัญหาเศรษฐกิจที่ฝังรากลึก การแข่งขันอาจถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เพื่อกลบเสียงวิจารณ์เรื่องความหิวโหยในบางพื้นที่ ในขณะที่เกาหลีเหนือยังยึดมั่นกับวัฒนธรรมเนื้อสุนัข ฝั่งเกาหลีใต้กลับเดินหน้าในทิศทางตรงกันข้าม ในปี 2024 รัฐบาลเกาหลีใต้ผ่านกฎหมายที่ห้ามการเพาะพันธุ์ การจัดจำหน่าย และการขายเนื้อสุนัขอย่างสมบูรณ์ จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2027 เป็นต้นไป แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงค่านิยมที่ชัดเจน และแรงผลักดันจากเสียงของประชาชนที่ต้องการปกป้องสวัสดิภาพสัตว์มากขึ้น คำถามคือ การส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารจะช่วยเยียวยาปัญหาเชิงโครงสร้างได้จริงหรือ และโลกควรมองการแข่งขันครั้งนี้อย่างไร Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่าย เหมือนฟังเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์